สวัสดีทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องเราวอลเลย์นะครับ ห่างหายกันไป น่าจะสักสองอาทิตย์ได้นะครับผมที่ไม่ได้อัพคลิปนะครับ อัพคลิปล่าสุดนี้ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะฮะ ค่อนข้างนานมากนะฮะก็หายไปสองสัปดาห์นะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะฮะ คือป่วยนะฮะ ไม่สบาย ก็ไอนะฮะ ฝนตกแดดออกนะฮะ สภาพร่างกายไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปพูดคุยถึงวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรานะครับ ในการแข่งขันที่ผ่านมา ขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะ ที่ห่างหายกันไป แล้วก็ตอนนี้กลับมาไปที่เรียบร้อยนะฮะ หายยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงก็ยังดูแปลกๆอยู่นะฮะ แต่ว่าก็อาการดีขึ้นมานะครับ ยังไงก็อย่างที่บอกไปนะครับ ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะ <laughs> ผมนี่เกือบตายไปแล้วนะฮะ ไอทั้งวัน ไอทั้งคืนนะฮะ ไอจะแบบเสียงแหบเสียงแห้งไปหมดนะฮะ อ่ะ ก็ไม่ได้พูดถึงทีมชาติไทยในช่วงเกมหลังๆเลยนะฮะ ที่เราชนะกันมาติดๆกัน สี่ เกมนะฮะ ในศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ในรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับทีมชาติไทยนะครับ ใน สี่ เกมหลังที่เราสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงภาพรวมของทีมชาติไทยกันหน่อยแล้วกัน หลังจากที่จบโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของปีนี้ก็คือเอเชียนเกมนะฮะ เดี๋ยวมาพูดถึงรวมๆเลยแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ เพราะว่าหายไปหลายวันนะฮะ ก็รวบๆทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ ว่าต่อจากสองคลิปนะฮะ ที่เราลงกันไปนะฮะ ในเกมที่เราเจอกับทางด้านของเยอรมัน แล้วก็เจอกับทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ต้องบอกว่าสองเกมแรกของทีมชาติไทยในศึกคัดโอลิมปิกเนี่ย มันก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสี่เกมเนี่ยมันหนักสำหรับเราพอสมควรนะครับ ตั้งแต่เกมแรกเจอเยอรมัน นัดที่สองมาเจออเมริกา ในสามเจออิตาลี ในสี่เจอโปแลนด์ ทุกๆเกมมันมีความ มันมีความยาก มันมีความหนักในแต่ละแมตช์อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ด้วยคุณภาพของคู่แข่ง เขาก็ค่อนข้างดีกว่าเราอยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการที่จะสู้เขาเราก็ต้องทำงานให้ดีในแต่ละเกมแต่ละแมตช์ให้ได้นะครับ ซึ่งสองเกมแรกเนี่ยนะฮะ แมตช์เจอเยอรมัน ผมมองว่าเราก็เล่นได้ดีนะ เพียงแต่ว่าจังหวะที่เด็ดที่ขาดในเกมเรายังไม่แน่นอนในช่วงท้ายเกมก็เลยทำให้เราแพ้ไปนะครับผม มันก็มีโอกาสนะ โมเมนตัมช่วงท้ายเกมของเรามันไม่ได้แมตช์เยอรมัน ส่วนแมตช์อเมริกาอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าวันนั้นเนี่ยด้วยฟอร์มการเล่นของอเมริกาเขาเขาสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยสภาพจิตใจด้วยฟอร์มการเล่นของเรามันมันไม่มาเลยจริงๆนะแมตช์เจออเมริกาแล้วทำให้เราก็ก็แพ้ไปนะครับ สามศูนย์ แล้วก็ที่ที่แบบขาดลอยเลยทีเดียวนะฮะ ขณะที่แมตช์หลังจากที่ได้พักมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ไปเจอทางด้านของอิตาลีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เราเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าอิตาลีเขาก็มีข้อผิดพลาดกันเองเยอะนะครับ ความเด็ดขาดในเกม พอไม่มีเอโกนูเนี่ย ผมมองว่าประสิทธิภาพในเกมของอิตาลีก็ drop ลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แม้ว่าผู้เล่นชาวรัสเซียที่โอนสัญชาติมานะครับ อันโตโปวาเนี่ยจะเล่นได้ดีนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะผมก็ยังมองว่าเข้ามาทดแทนเอโกนูได้ในระดับหนึ่ง แต่ผมมองว่าก็ยังชอบเอโกนูมากกว่านะนะฮะ ซึ่งก็ อ่าเป็นเป็นเขาเขาเพิ่งมาปีแรกนะฮะหลังจากนี้อาจจะเป็นตัวเทพตัวท็อปของอิตาลีไปเลยก็ได้นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มองว่าแมตช์ไทยเจออิตาลีนะครับวันนั้นเราก็ถือว่าเราเล่นได้ดีบวกอิตาลีเองเขาก็ความคมก็อาจจะไม่ได้เด็ดขาดมาเรื่องของเกมรับก็ยังเป็นปัญหาสำหรับทางอิตาลีอยู่นะก็แมตช์นั้นเราก็ถือว่าเราทำได้ดีได้มาอาจจะอิตาลีมาหนึ่งเซตนะครับผมก็แพ้ไป สามหนึ่ง นะฮะต่อด้วยเกมนัดสุดท้ายของอ่าการเจอทีมใหญ่นะนั่นก็คือเจอกับทางด้านของโปแลนด์เจ้าภาพนะครับเอาตรงเจอโปแลนด์นี่ผมก็คิดไว้แล้วว่าเราไม่น่าจะผ่านได้นะอันนี้มองจากภาพรวมดูจากฟอร์มที่ผ่านมาแต่กลายเป็นว่าแมตช์ที่เราเจอกับโปแลนด์เนี่ยเราเล่นได้แบบโอ้โหสุดยอดมากนะครับวันนั้นคือเราเล่นได้ได้ค่อนข้าง top form ตัวผู้เล่นเราแต่ละคนนะฮะทั้งดอยที่ลงมานะฮะทั้งบิ๋มทั้งเพียวนะฮะคือทุกคนลงมาแล้วสามารถทำเกมค่อนข้างได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็บอลเร็วเรานะครับออกอาวุธได้แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับบวกกับทางด้านของโปแลนด์เขาก็มีข้อผิดพลาดกันเองเยอะด้วยนะครับคือ ตีเสียตีหลุดนะฮะเสิร์ฟเสียเสิร์ฟหลุดกันไปแบบเยอะมากบอลแรกก็ไม่ค่อยดีด้วยอะไรเงี้ยโดยรวมเลยทำให้แบบเกมของเรามันก็ค่อนข้างเล่นแล้วเรามั่นใจเล่นแล้วเราทำได้เล่นแล้วมันทำให้แบบมันมีรอยยิ้มในสนามมันเลยทำให้ฟอร์มของเราเล่นได้ค่อนข้างดีนะเซตแรกเราชนะไปก่อนนะแต่ว่าเราก็มาแพ้เซตสองนะ เห็นเซตสองแล้วแบบจะรอดปะวะแต่เราอาจจะกลับมาได้เซตสามนะแล้วก็เซตห้าก็กลายเป็นว่าเราทำได้ดีกว่ามันก็จะมีประเด็นเรื่องดราม่าเรื่องกรรมการเรื่องอะไรนิดหน่อยแต่ผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องของเกมการแข่งขันนะครับมันอยู่ในช่วงของเกมการแข่งขันมันก็มีข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้หมดนะฮะคือนักกีฬานะฮะทั้งสองฝ่ายหรือแม้แต่ผู้ตัดสินนะบางทีก็มีข้อผิดพลาดกันได้นะอันนี้ก็อย่าไปว่ากันเลยนะครับก็มีมันมี challenge อยู่ก็ก็ตามนั้นกันไปนะครับผมซึ่งก็ส่วนเรื่องของทางเทคนิคที่แบบมีเสียงออดอะไรพวกนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันมายังไงนะฮะก็แต่ว่าแมตช์นั้นก็ถือว่าเราผ่านมาได้นะชนะโปแลนด์ไปได้สามต่อสองเซตมันเลยทำให้แบบเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้ได้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับทำให้การที่จะลงสนามในเกมนัดต่อไปของเรามันก็มีความสนุกมากขึ้นเพียงแต่ว่าหลังจากจบที่เกมเจอหลังจากจบเกมที่เราเจอกับทางด้านของโปแลนด์แล้วเราชนะ สามสอง แล้วเนี่ยคู่แข่งอย่างทางของอเมริกาทางด้านของอิตาลีนะครับเขาชนะสี่เกมรวดแล้วเขาเก็บได้สามคะแนนเต็มทุกแมตช์นะครับก็เป็นสิบสองคะแนนนะครับซึ่งก็ของเราชนะเป็นนัดแรกใช่ไหมเจอกับทางด้านของโปแลนด์เล่นไปสี่ชนะหนึ่งแพ้สามมีอยู่สองคะแนนนะครับต่อให้อีกสามเกมที่เหลือเนี่ยเราชนะหมดนะครับแต้มของเราก็จะมีเพียงแค่สิบเอ็ดคะแนนมันก็จะไม่ทันและสองทีมแล้วต่อให้เขาแพ้หมดยังไงเราก็จะไม่มีทางแซงสองทีมนี้ได้นะครับคะแนนในการที่จะลุ้นไปโอลิมปิกเกมเพราะฉะนั้นแม้เราจะชนะทางด้านของโปแลนด์ได้สามต่อสองเซตนะครับมันก็ไม่เพียงพอที่จะลุ้นไปโอลิมปิกเกมนะฮะเพราะว่ามันแต้มมันขาดพอดีในแมตช์ที่เราเจอกันหน้าของโปแลนด์นะครับก็ถือว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วมันด้วยด้วยความที่โปรแกรมการแข่งขันนะเออมันทำจัดให้เราแบบเจอ เจองานที่มันหนักทั้งหมดสี่เกมรวดเลยมันเลยทำให้ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยในการลงสนามแข่งขันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายในจุดนี้มันเลยหมดลุ้น เร็วไปนิดนึง คือถ้าโปรแกรมจัดมาเราได้เจอพวกเกาหลีก่อน เจอสโลวีเนีย เจอโคลอมเบียก่อนอะไรเงี้ย มันยังพอให้เราที่ยังมีมีลุ้นอยู่บ้างนะครับผม แต่พอมันมาเจอสี่เกมที่มันหนักหมดเลยก็ถือว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับผมกับการลงสนามแข่งขันในศึกคัดโอลิมปิก ส่วนสามเกมหลังที่เหลือเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่เราเล่นได้ดีทุกเกมเลยนะ ผมมองว่าพอเรามีความมั่นใจนะฮะในเกมที่เราชนะทางด้านของโปแลนด์มาได้เนี่ยที่เหลือเราก็ถือว่าทำทำผลงานได้ดีนะทั้งชนะทั้งการชนะสโลวีเนีย การชนะเกาหลีนะฮะหรือแม้แต่ชัยชนะที่มีต่อทางด้านของโคลอมเบียนะฮะอาจจะเสียเซตนะแล้วก็เจอโคลอมเบียผมว่ามันเป็นงานที่หนัก แต่เราก็ถือว่าอ่ะแต้มมันมันก็มีช่วงที่แบบโคลอมเบียเขาเป็นฝ่ายนำนะครับแต้มเขาค่อนข้างนำอยู่นะครับแต้มช่วงเวลาที่เขาทำไม่ดีกว่า แต่เราก็กลับมาได้ในช่วงท้ายๆเกมนะก็เป็นฝ่ายชนะโคลอมเบียไปสามต่อหนึ่งเซตในนัดสุดท้ายนัดส่งท้ายนะฮะก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีนะฮะในสามเกมหลังรวมไปถึงเกมที่เจอกับทางด้านของโปแลนด์ด้วยแต่ว่ามันมันมาช้าไปนิดนึงนะเลยทำให้เราก็หมดลุ้นเร็วไปหน่อยนะครับในการแข่งขันคัดโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับซึ่งก็สรุปผลงานเนี่ยเราเล่นไปทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับก็ชนะสี่แพ้สามนะฮะมีอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะครับอ่าแล้วก็จบการแข่งขันในอันดับที่สี่นะครับจากทั้งหมดแปดทีมด้วยกันก็อันดับหนึ่ง สองนะไปเล่นซึ่งอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางด้านของโปแลนด์นะครับเขาชนะหกแพ้หนึ่งนะครับอเมริกาเนี่ยแพ้โปแลนด์นะครับขณะที่โปแลนด์นี่แพ้ไทยนะครับอะไรเงี้ยมันมันก็เลยกลายเป็นว่าสองเกมที่เราห่างจากเขาเนี่ยมันก็ถือว่าเราก็ต้องพยายามยกระดับนะในการถ้าถ้าเราอยากลุ้นที่จะไปโอลิมปิกเกมนะที่ครั้งต่อๆไปนะครับมันก็เลยทำให้แบบกลับมามองย้อนกับเราว่าโอเคเราชนะสี่เกมก็จริงนะเราได้อันดับที่สี่ของการแข่งขันก็จริงเพียงแต่ว่าต่อให้เราชนะอ่าอย่างแมตช์เยอรมันคู่แข่งที่เรามีโอกาสที่จะชนะได้นะครับผมต่อให้เราชนะปุ๊บเราก็ยังเป็นอันดับที่สามของกลุ่มอยู่ดีนะครับมันก็ยังเป็นเป็นงานที่ยากสำหรับเราในการแข่งขันรอบคัดเลือกเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามพัฒนาผลักดันนักกีฬากันต่อไปนะครับผมในการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งต่อๆไปก็ต้องให้กำลังใจกันต่อนะครับแต่ก็มองย้อนกลับมาในการคัดโอลิมปิกครั้งนี้มันก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับที่เราเครื่องติดช้าไปหน่อยนะครับผมเราไม่คือสองเกมแรกอะมันมันติดไม่สุดมาหน้าที่สองเราหลุด จุดไม่ติด <laughs> มันเลยทำให้แบบความใฝ่ฝันของเราอ่ะในการที่จะลุ้นไปโอลิมปิกอ่ะนะครับคือด้วยความที่ว่ามันเขาใช้คำว่าเป็นเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายหลักของสมาคมที่อยากจะไปให้ได้แต่การว่าพอมาเล่นปุ๊บเนี่ยมันก็ยังขาดขาดเกินเกินน่ะนะครับเราน่าจะจัดเต็มใส่เต็มแบบสี่นัดหลังไหมนะครับไอ้สามนัดแรกนั้นมันคืออะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เครื่องติดกว่าจะเครื่องมาเนี่ยมันสี่นัดหลังซึ่งมันไม่ทันแล้วนะครับอย่างแมตช์ที่เราเจอกับโปแลนด์เนี่ยที่บอกไปว่าเราชนะแล้วมันก็ยังไม่ได้ไปโอลิมปิกอยู่ดีนะฮะซึ่งมันก็เหมือนเราชนะแล้วแต่มันก็หมดลุ้นไปแล้วอะนะฮะในตอนที่ที่ที่เราชนะโปแลนด์ไปแล้วอะมันมาเมื่อสายไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากคาดหวังว่าการเล่นคัดโอลิมปิกเนี่ยนะครับอยากแบบมันใส่เต็มตั้งแต่แรกไปเลยอ่ะนะฮะมันมันจะมารอแบบเฮ้ยแมตช์แรกพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอานัดหลังเนี่ยมันมันไม่ได้แล้วอ่ะนะฮะอย่างอย่างเงี้ยเห็นได้ชัดแล้วว่ามันมันไม่ทันการนะครับแต่ก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับเราชนะมาทั้งหมดสี่เกมนะเรื่องของอันดับโลกของเราเนี่ยพอเราชนะ โปแลนด์ปุ๊บนะครับเราก็จากอันดับสิบสี่แล้วก็ขยับขึ้นไปอยู่อันดับสิบสามของโลกนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจะไปโอลิมปิกนะครับณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นกับจีนไม่มีใครได้ไปนะครับในทวีปเอเชียนะฮะรวมถึงเกาหลีด้วยนะเขาก็ไม่ได้ไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโควต้าทวีปนะฮะทีมที่ยังไม่ได้ไปก็จะแบ่งไว้โซนเอเชียด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยเราเก็งกันไว้ว่าทีมจากทวีปที่ไม่ได้ไปน่าจะมีแค่แอฟริกาแต่กลายว่าตอนนี้เนี่ยเอเชียก็ไม่ได้ไปด้วยเพราะฉะนั้นโควต้าห้าทีมที่เขาจะให้ในเรื่องของอันดับโลกนะฮะเขาก็จะแบ่งมาให้เอเชียหนึ่งทีมแอฟริกาหนึ่งทีมซึ่งเอเชียเนี่ยจีนอยู่อันดับหนึ่งนะครับของเอเชียนะอยู่อันดับที่หกนะครับมีอยู่สามร้อยยี่สิบเก้าคะแนนญี่ปุ่นอยู่อันดับเก้านะครับสามร้อยห้าคะแนนส่วนไทยของเราเนี่ยอยู่อันดับสิบสามนะครับสองร้อยยี่สิบสองคะแนนเราห่างกับเขาค่อนข้างเยอะทีมจากทวีปนะฮะที่จะได้เข้าแข่งขันในโอลิมปิกเกมมันก็ยากแล้วทีนี้พอมาเลือกดูเรื่องของอันดับโลกสูงสุดนะฮะเราก็ถ้านับตัดจีนออกมันก็จะเต็มที่ที่สุดก็คืออันดับสิบถึงทีมที่จะไปคือตอนนี้เราอยู่อันดับที่สิบสาม ก็คือเราต้องติดอันดับสิบให้ได้อะนะฮะในการที่จะได้ไปโอลิมปิกเกมนะฮะเราอยู่อันดับที่สิบสามแล้วตอนนี้ซึ่งคะแนนเนี่ยนะฮะอันดับสิบอันดับสิบเนี่ยก็คือฮอลแลนด์นะเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามี สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ส่วนไทยนี่มี สองร้อยยี่สิบสอง มันห่างกันประมาณเกือบหกสิบแต้มอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันรายการต่อไปนะฮะที่ลงแข่งขันนั่นก็คือ วี เอ็น แอล ในปีหน้าซึ่งจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เขาจะตัดคะแนนในการสุดท้ายนะฮะ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเอาทีมไปเล่นโอลิมปิกเกมเนี่ยสิบสองเกมที่เราจะแข่งขันนะครับในปีหน้านะซึ่งถ้าเขาไม่เปลี่ยนระบบนะแต่ผมมองก็น่าจะใช้ระบบเดิมนี่แหละสิบสองนัดในรอบแรกเนี่ย คือมันจะต้องเก็บคะแนนยังไงให้มันได้หกสิบแต้มอ่ะ มันต้องชนะหมดป่ะ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเราแพ้มันจะโดนลบแต้มด้วยนะคือชนะแพ้ชนะแพ้ชนะแพ้มันก็จะได้ไม่คุ้มเสียเนี่ยครับคือกลายเป็นว่าโอลิมปิกเกมในรอบนี้มันแทบจะเป็นไปได้ยากแล้วสำหรับเรานะครับก็ ยกเว้นว่าฟอร์มเราดีจริงสิบสองแมตช์เราเก็บได้หมดซึ่งมันก็มันก็เป็นงานหนักนะฮะใน วี เอ็น แอล ครั้งต่อไปนะครับมันก็น่าเสียดายในผลงานในสามเกมแรกที่ฟอร์มเรามันก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางมากกว่านี้นะครับผมบวกกับเจอคู่แข่งที่มันหนักด้วยแหละมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจะหวังเข้ารอบกับทีมกับการลุ้นอันดับโลกเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปแล้วกันนะฮะมันก็ไม่แน่นะครับก็โดยรวมนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดของการแข่งขันโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบสี่รอบคัดเลือกที่โปแลนด์ที่เขาแข่งที่เราแข่งเสร็จสิ้นกันไปนะครับผมอืมก็ประมาณนี้นะครับขณะเดียวกันนะครับนักกีฬาก็เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะได้พักกันแข่งขันจะได้ไม่ได้พักกันแข่งขันในพักเตรียมตัวได้นอนพักผ่อนหนึ่งวันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้เดินทางไปแข่งขันกันต่อในศึกเอเชียนเกมสองพันยี่สิบสองนะครับหางโจวที่ประเทศจีนนะครับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็คือบินในวันที่ยี่สิบเจ็ด บินยี่สิบแปดนั่นแหละเออใช่บินวันที่ยี่สิบแปดนะครับเพราะว่าไฟล์มันตีสองครึ่งก็จะแข่งขันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะจะเริ่มแข่งขันเนี่ยในวันที่สามสิบแต่ว่าทีมไทยเราจะลงสนามในวันที่หนึ่งแล้วก็สอง ตุลาคมนะครับผมรอบแรกเนี่ยเราอยู่สายเดียวกันกับมองโกเลียแล้วก็ไต้หวันนะครับถือว่าไม่ไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็เอเชียนเกมเนี่ยก็ทางสมาคมมีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนักกีฬาจากชุด คัดโอลิมปิกเนี่ยก็ตัดผู้เล่นสองคนนะครับนั่นก็คือวิมลรัตนพันธ์แล้วก็นุสราต้อมคำรวมไปถึงลิเบโร่ด้วยตัวรับอิสระจิรพานาหัวหนองก็ไม่ได้ไปก็ใส่ชื่อทางด้านของสิริมามานะกิจเข้ามาแทนรวมเป็นทั้งหมดสิบสองคนนะครับตัวหลักของเราก็ยังคงลงสนามเหมือนเดิมนะชัชชุออนพิมพิชยาอัชราพรวิภาวีหรือแม้แต่สศิภาพรนะครับบอลเร็วรอบนี้เราไปสามคนเท่านั้นเองนะครับทัดดาวหัตถยาแล้วก็จรัสพรนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นของทีมไทยในศึกเอเชียนเกมนะครับซึ่งศึกเอเชียนเกมเนี่ยก็ถือว่าเราก็มีโอกาส เหมือนกันในการที่จะติดเหรียญรางวัลนะครับก็อยู่ที่เรื่องของสายการแข่งขันนะครับเรื่องของเกมการเล่นมันก็จะคล้ายๆกับชิงแชมป์เอเชียแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอยืนยันจีนหน่อยละกันนะครับว่าเขาจะส่งชุดไหนมาเพราะว่าผมเช็คใบรายชื่อของนักกีฬาจีนจากเว็บไซต์ของเอเชียนเกมเนี่ยมันเป็นชุดที่เขาแข่งขันคัดโอลิมปิกหมดมามาทั้งหมดเลยนะซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขายังไม่แก้หรือเปล่าหรือจะใช้ชุดนี้มาจริงๆเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของญี่ปุ่นด้วยนะเออว่าเขาจะส่งชุดไหนมาชุดที่มาชิงแชมป์เอเชียอาจจะแบบอืมอะไรเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะก็อาจจะเป็นชุดอื่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอยืนยันจากทาง ฝ่ายจัดการแข่งขันอีกทีหนึ่งนะครับผมหรือว่าทางเว็บไซต์ของญี่ปุ่นอีกทีนึงตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็คนะว่าเขาส่งชุดไหนมานะแต่เอาเป็นว่าก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราได้ลุ้นแล้วกันนะสำหรับศึกเอเชียนเกมในการที่จะเก็บเหรียญรางวัลในครั้งนี้นะครับสำหรับหางโจว สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของทีมสาวไทยในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วนะครับก่อนที่นักกีฬาทั้งหมดจะกลับเข้าไปเล่นให้กับต้นสังกัดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไทยลีกก็เริ่มที่จะมีข่าวออกมาแล้วนะครับเรื่องของวันแข่งขันเรื่องของโควต้านักกีฬาต่างชาติหรือแม้แต่นักกีฬาทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ไปลงไปเล่นลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็ติดตามกันได้นะครับผมอาจแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเชียร์ทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในเอเชียนเกมก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกแล้วก็ ที่จะเตรียมตัวไปแข่งขันเอเชียนเกมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเราวอลเล่ของเราด้วยนะครับอาการหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะกลับมาทุกวันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ